สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับนี่ สาขา 3 ของเรานั่นเองนะครับนะหลังจากที่ไม่ได้ออกสื่อ YouTube นานนะเพราะว่ามีการเอามาลงที่Facebook Fanpage นะบางทีเราไลฟ์สดหรือทำคลิปแบบคลิปเรียวนะก็ทำเป็นลง YouTube นะฮะนี่สำหรับใครที่เป็น FC ก้องล้อซิ่งชลบุรีช่องทาง YouTube ครับวันนี้ไม่ต้องน้อยใจครับวันนี้ก้องล้อซิ่งชลบุรีมียาง ดีๆราคาถูกๆให้พิเศษครับนี่ นะที่เรียงกันอยู่ตรงนี้ที่ข้างรีโวของเราก็คือนะ ยาง Nitto 420 นะครับ SD นะ SD ส่วนจะเป็นขอบเท่าไหร่ขนาดอะไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไปพร้อมกันเลยนะครับนี่ Nitto SD 420 นะขนาดยางเรามีแค่ขนาดเดียวนะไซส์เดียว 285/40 R18 นะฮะเป็น SD นะครับ SD คือ จะเป็นคู่หลังอย่างเดียวนะครับมีขนาดเดียวนะครับวันนี้จัดให้ในราคาสุดพิเศษเลยนะครับราคาแยกเส้นหรือเป็นคู่เป็นเศษได้หมดครับวันนี้มีมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6นะ6ชุด กับอีก2เส้นนะครับเศษอีก1คู่นะ6ชุดกับอีก เศษ2เส้นนะครับรวมทั้งหมดก็จะเป็น26เส้นนะฮะก็เป็นยางใหม่นะครับเป็นยางใหม่ที่ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับนี่เป็นยางใหม่จริงๆนะครับคุณลูกค้านะเดี๋ยวมาดูหน่อยปีอะไรเอ่ย ยางปีอะไรเอ่ยขนาดยาง 285/40 R18 ปียางก็เป็นใหม่ค้างปี 21 นะครับสัปดาห์ที่ 16 ปี 21 นะครับ ลายก็สวยด้วยครับนี่เห็นไหมเอ่ยตอนนี้จะเป็นลาย inside outside นะครับก็จะเป็นลายเขาเรียกลายยางหน้าเดียวนะฝั่งด้านนอกเนี่ยออกเนี่ยจะเป็นลายใหญ่นะครับด้านในจะเป็นลายเล็กนะลาย 420 นั่นเองครับปกติราคานะครับเขาจะขายพร้อมหน้าหลังจะเป็น 24 28 นะแต่วันนี้มี 28 อย่างเดียวครับวันนี้เอาไปราคาถูกๆเลยนะครับนะทั้ง 4 เส้นนะฮะ285 40 ทั้ง 4 เส้นเอาไปเพียงครับชุดละ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าวนะ 8,000 บาทนะครับยางใหม่ไม่มีตำหนิพร้อมจัดส่งให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีถ้ามาที่ร้านใส่ถ่วงให้ฟรีด้วยนะฮะเส้นละ 2,000 เท่านั้นนะครับโอ้โหราคาสุดพิเศษนะฮะราคาพิเศษมากๆครับสำหรับตัว Nitto นะตัว Nitto นะ ไม่ใช่โตโยนะ <laughs> จะเป็นโตโยนะโต Nitto สำหรับ Nitto นะฮะ บอกเลยว่าราคาสุดพิเศษมากนะครับนะเส้นละ 2,000 บาทนะครับแยกได้ครับนะใครอยากได้1เส้นหรืออยากได้1คู่ก็เส้นละ 2,000 นะก็ใส่ถ่วงให้ฟรีต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีครับนะชุดละ 10,000กว่าบาทวันนี้เราไม่ขายนะชุดละ10,000กว่าบาท16,000เราไม่ขายวันนี้เราขายแค่ครึ่งราคาเองนะลดไปเลยครับ 50% เหลือเพียงชุดละ 8,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะมีแค่6ชุดเท่านั้นนะครับนะคุณลูกค้านะถ้าเกิดช้าอดหมดอีกตามเคยนะฝากด้วยครับก้องล้อซิ่งบุรีนะครับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชม FC YouTube ไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบรรยากาศหน้าร้าน สาขา3ครับก็จะประมาณนี้นะ ร้านสาขา3นี่เน้นช่วงล่างโชคอัพจัดทรงหาทรงเป็นหลักนะครับส่วนล้อยางใหม่ค้างปีก็จะอยู่ที่ ร้านเดิมสาขา1ครับตรงนี้ก็จะมีงานก็ต่อเมื่อแบบว่ารับงานจากสาขา1มาทำที่สาขา3นะเพราะว่าพื้นที่มันกว้างแบบนี้นะทุกคนนะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก้องล้อซิ่งบุรีสวัสดีครับอย่าลืมครับ 8,000 บาทช้าหมดอดอีกตามเคยนะครับฝากไว้เลยครับก้องล้อซิ่งบุรีสวัสดีครับ